ตรงนี้เป็นหมุดนะคะที่ตอกเอาไว้พร้อมกับโลโก้แบรนด์ของโค้ชที่ เป็นรถม้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปที่แนะนำสินค้าพร้อมส่ง แล้วก็เช็คสต็อกสินค้าพร้อมๆกันไปด้วยเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากค่ะ เราไปดูกันว่าวันนี้พี่แอมีอะไรมาฝากทุกคนนะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ
ใบนี้นะคะ
ขนาดเล็กนะคะ มีซิปด้วยค่ะ
นี่
ซิปที่มี คุณสามารถใส่เศษเหรียญหรือ กุญแจ ได้ ส่วนตัวจับซิปตัวนี้เป็นลายหนังงูนะคะ มีมานิดหน่อยค่ะ เพียโฟกัสให้ทุกๆคนดูนะคะ นี่ค่ะ เปิดขึ้นมา ด้านใน ตรงนี้มีช่องให้คุณได้ใส่ ไอ ดี card หนึ่งช่องนะคะ ช่องสำหรับใส่ธนบัตรแบงค์พันใส่ได้โดยไม่ต้องพับค่ะ ด้านนี้นี่ค่ะ มีช่องสำหรับใส่การ์ดได้อีก หนึ่งช่อง เห็นไหมคะ ช่องเล็กๆตรงนี้ ถ้าใครมองหากระเป๋าสตางค์ที่เล็กก็จริงแต่ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งาน เพียงแนะนำเลยค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆจากแบรนด์โค้ชใช้งานได้จริง คุ้มค่าคุ้มราคา อย่าลืมนะคะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ เพียจะย้ำกับทุกคนเสมอเลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ